ผู้ชมครับ วันนี้จะมาทำการเพาะเมล็ดมะค่าโมงนะครับ ให้ งอกอย่างไวนะครับ ไวกว่าปกตินะครับ เราจะทำอย่างไรทำแบบไหนครับไปดูกันครับ ท่านผู้ชมครับ เม็ดมะค่าโมงที่เราจะทำการเพาะเนี่ยนะครับ เราจะต้อง ตัดนะครับ ตัดส่วนปลาย ที่ไม่ได้อยู่ติดกับ ส่วนเหลืองๆนะครับ ตรงนี้นึกภาพออกนะครับ มันจะมี เหลืองๆหุ้มอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนรากนะครับแต่ส่วนนี้ เราจะต้องตัดตรงนี้เพื่อที่จะให้ ใบทะลุขึ้นมานะครับใบทะลุขึ้นมาเพราะฉะนั้นเราเมื่อเราตัดเสร็จนะครับ ตัดก็พยายามอย่าให้โดนไอ้เหลืองๆข้างในนะครับ อันนี้ผม แช่ไว้ 48 ชั่วโมง นะครับ แช่ไว้ 48 ชั่วโมงแล้ว ก็ หลังจากที่เราแช่การแช่ก็คือเราจะใช้น้ำอุ่นนะครับ ใช้เป็นน้ำอุ่นเนาะในการแช่ไว้ 48 ชั่วโมงนะครับ แช่เสร็จเราก็จะเอาด้านที่เป็น ที่มีเหลืองๆหุ้มนะครับ ของมะค่าโมงนะครับ ทิ่มลงไปในหลุมในถุงเนี่ยนะครับ ถุงที่เราจะปลูก นะครับ ก็จะเป็นลักษณะ นี้ นะครับ เป็นลักษณะนี้ ก็ ไม่นานนะครับ ไม่นานก็อีกประมาณสัก 15 วันนะครับเขาก็จะ มีการเจริญเติบโตขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ผมชำไว้ก่อนนะครับ ชมครับ หลังจากที่เราเพาะเมล็ดไว้นะครับ ชำไว้แล้วก็รดน้ำรดท่าให้ดีครับประมาณ 15 วัน นะครับ 15 วัน บางต้นก็ไม่ถึงขนาดนี้นะครับ แต่ผมหยิบต้นที่ เกิดงอกดีนะครับ ขึ้นมาดีเลย ต้นนี้นะครับเอามาให้ดูนี่นะครับ การเจริญเติบโตของ มะค่าโมงนะครับ ที่เราเพาะเมล็ดเองนะครับ เพาะเมล็ดเอง นะครับ เดี๋ยวไปดู ต้นที่มี ใบ นะครับ ใบเขาออกมาแล้วนะครับ ไปดูกันครับ ครับท่านผู้ชมครับ ต้นนี้ จะมีใบแทงยอดขึ้นมานะครับ นี่ฮะ ใบแทงยอดขึ้นมาแล้ว นี่ก็เป็นผลพวงของ อาการเพาะเมล็ดเองทั้งสิ้นนะครับ นี่ครับเรามีเมล็ดพันธุ์นะครับ ไปเก็บมาจากตามท้องไร่ท้องนา เราก็เอามาเพาะพันธุ์นะครับ โดย เราก็ไม่ต้องไปรอจากทางเจ้าหน้าที่ ศูนย์เพาะชำนะครับ เราก็เพาะ ไว้สำหรับปลูกเองก็ได้นะครับ นี่ครับมะค่าโมงครับ ครับตัวนี้ก็โผล่ยาวขึ้นมาอีกนิดนึงครับ นี่ปลูก พร้อมกันนะครับ ปลูกพร้อมกัน แต่ระยะเวลาการงอกของเขาเนี่ย15 วันเขาจะโผล่ขึ้นมาก่อน แต่ตัวนี้ก็ได้สักประมาณ20 กว่าวันแล้วนะครับ20 กว่าวัน ครับ20 กว่าวันก็เจริญเติบโตขึ้นมา สูงพอสมควรนะครับ สูงพอสมควร ครับนี่คือระดับการเจริญเติบโตนะครับของมะค่าโมงที่เราเพาะไว้ นะครับถึงจะเป็นการเพาะในวันเดียวกันนะครับแต่การเจริญเติบโตไม่เท่ากันนะครับดู นี่ครับ นี่ถุงที่1นี่นะครับ ยังไม่ได้ออกใบนะครับนี่กำลังจะเริ่มออก นี่โผล่ใบขึ้นมานิดนึงนะครับ นี่เขามีใบขึ้นมาแล้ว แล้วตัวนี้ก็โผล่ขึ้นไปแล้วต้นนี้ครับ ต้นนี้นี่ แผ่เป็นกิ่ง ออกมาแล้วนะครับ ก็เตรียมที่จะ สักประมาณ2 เดือนนะครับจะเอาลงปลูกได้ นะครับนี่คือการเพาะพันธุ์ เพาะเมล็ดมะค่าโมงนะครับง่ายๆทำได้ง่ายๆนะครับเราสามารถที่จะไปเก็บเมล็ดพันธุ์แล้วก็ เอามาเพาะชำเองได้ครับ ครับท่านผู้ชมครับจะเห็นว่าระบบรากของ มะค่าโมงนะครับนี่เขาจะแทงทะลุออกมาแล้ว เขาก็จะสร้างรากนะครับนี่ถุงจะเป็นถุงที่เล็กเกินไปนะครับในการทดลองปลูกในคราวนี้นะครับถุงเล็กเกินไป รากเขาจะออกทะลุถุงมานะครับเพราะฉะนั้น การปลูกครั้งต่อไปเราต้องใช้ถุงที่ยาวกว่านี้นะครับ นี่ครับ ส่วนต้นนี้นะครับเป็น มะค่าแต้นะครับที่ ผมได้เพาะชำไว้ นะครับมะค่าแต้กับมะค่าโมงนี่ก็เป็นพืชที่มี เนื้อไม้ที่แข็งนะครับเป็นเนื้อไม้ที่แข็ง นี่ครับ ต้นนี้ก็ เพิ่งแตกขึ้นมานะครับก็เจริญเติบโตขึ้นมาตามลำดับนะครับนี่เป็นใบเขาจะมนๆ เรียวมนหน่อยนะครับส่วนใบ ของมะค่าโมงนี่ก็จะ ออกเรียวๆนะครับแตกต่างกันและก็เมล็ดของเขาก็จะมีความโตขนาดจะแตกต่างกันครับ รวมถึงผลฝักด้วยนะครับมะค่าแต้ก็จะเป็นฝักกลมๆที่มีหนาม ส่วน มะค่าโมงก็เป็นฝักเรียบนะครับฝักเรียบๆเป็นฝักยาวๆเรียบๆเป็นวงรีนะครับประมาณลักษณะนั้น นะครับและที่สำคัญคือเขาเป็นไม้ที่เราควรปลูกนะครับ เป็นไม้ที่เราควรปลูก สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ต้องขอขอบคุณที่ติดตามนะครับในการ ปลูกป่า ช่วยอนุรักษ์นะครับ ช่วยอนุรักษ์ป่าช่วยกัน นะครับเรา ถ้าไม่มีเวลานะครับที่จะไป ขอพันไม้นะครับจากศูนย์เพาะชำกล้าไม้เราก็สามารถที่จะไปเก็บตามท้องไร่ท้องนาแล้วก็ เอามาปลูกเองได้นะครับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน ขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ